เองเราเล่นด้วยดิ ได้สิ
เธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
แล้วเองชื่ออะไรอ่ะ เราชื่อแตม เราชื่อพีทนะ หรือว่าเขาทิ้งเชื่อ แตมทำอะไรอยู่
โหเรากำลังนั่งถ่ายโทรศัพท์ไปเรื่อยเปื่อยน่ะแล้วพี่มีอะไรเหรอ
แล้วมานั่งคนเดียวทำไมเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเราชอบอยู่คนเดียวอ่ะเราไม่รู้จะคุยกับใครดี
มีหนังเข้า Netflix ใหม่ดูกับเราไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ
เออมาดูด้วยกันน่ะ เรื่องนี้สนุกมากเลยนะ นี่ ดูดิ แตมไม่กลับบ้านเหรอ
ยังไม่กลับเลย
ฝนตกหนักอย่างนี้เดินกลับกับเราไหม เรามีร่มนะ
ไม่เป็นไรบ้านเราอยู่ไกล
ไม่เป็นไร เดินกลับด้วยกันนี่แหละ เดี๋ยวเปียกฝน เฮ้ยแตม
มีอะไรเหรอ
เมื่อวานอ่ะ เราได้ยินพีทอ่ะนินทาเองด้วยนะ
ฮะจริงเหรอ
ใช่เราได้ยินกับหูเราเลยนะ
โอเค
อ้าวแตมทำอะไรอยู่ นี่ เราซื้อน้ำมาฝากด้วย มาเดี๋ยวแกะให้
ไม่ต้องมาทำดีกับเราเลยแล้วหลังแกนินทาเราอย่างนั้นน่ะ
ฮะอะไรเรายังไม่ได้นินทาตัวเองเลยเนี่ย เป็นไรปะเนี่ย
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยเราเชื่อในสิ่งที่เราได้ยิน มีอะไรเหรอ
คือเมื่อเช้าอ่ะเรา ไม่ได้เอา มา
อ้าวทำไมฟังผิดอย่างนี้ล่ะ พีท เราขอโทษนะที่เราตัดสินใจเธอผิดอ่ะ ดีกันนะ
มาง้ออ่ะ ขอโทษนะที่วันนี้เหวี่ยงใส่อีกแล้วอะ
อืม